ร้องไห้เหรอเดี๋ยวนะทำไมเจ้าถึงร้องไห้ล่ะ
ข้ายิ่งไม่มั่นใจอยู่
ฮะไม่มั่นใจก็ร้องไห้เหรองั้น
ข้าไม่อยากชดใช้ค่าเสียหายการค้าใหญ่โตถ้าต้องชดใช้จะทำยังไง
ชดใช้ก็ชดใช้สิตระกูลเรามีเงินมากมาย
ข้าไม่อยากจ่ายค่าเสียหายข้าอยากหาเงิน
หาเลย เอาเงินพวกเขามาให้หมด
แต่ข้าก็กลัวจะทำไม่ได้ พวกเขาเห็นข้าอายุน้อย ก็เลยไม่ฟังข้าไม่ให้ความร่วมมือด้วยหลายวันนี้ข้าไปหาเองไม่เห็นใครเลยสักคนเดียว
แล้วทำไมวันนี้ ถึงไม่พูดความจริงกับท่านแม่ ขอแค่นางเอ่ยปากผู้ดูแลพวกนั้นก็ไม่กล้าแล้ว
พอทำไม่ได้ก็ให้ท่านแม่ออกหน้าแบบนี้ต่อไปพวกเขาก็ยิ่งไม่ยอมรับข้า
ช่างมุ่งมั่นเหลือเกิน
นี่ไม่ใช่ความมุ่งมั่น
แล้วคืออะไร เจ้าไม่พูดข้าก็รู้แล้ว
ท่านรู้ได้ยังไงอะ
เจ้านะอยากจะพิสูจน์ตัวเอง กลัวท่านแม่ผิดหวัง ก็เลยอวดฝีมือใช่ไหมล่ะ เจ้านะหวังว่าตัวเองจะทำได้มีคุณสมบัติทำการค้าแต่ก็ยังไม่เคยทำเลยหวั่นใจใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
เจ้านะอยากให้คนอื่นสบายใจเลยแกล้งทำเป็นทำได้ แต่เมื่อพูดออกไปแล้วกลับทำไม่ได้ มันก็เลยไม่จบเรื่องสักที
อืมแล้วท่านรู้ได้ยังไง
ใครไม่เคยถูกบังคับให้ทำเรื่องไม่ถนัดบ้างแล้ว ข้าก็วู่วามที่รับปากเจ้าว่าจะสอบให้ได้ที่จริงข้าไม่รู้หรอกว่าทำได้ไหม
ที่แท้ช่วงนี้ท่านตั้งใจอ่านตำรา ก็เพื่อข้าหรอกเหรอ กลัวข้าผิดหวัง
เออจะจะพูดแบบนี้ก็คงไม่ได้หรอก บุรุษที่มีปณิธานต้องพูดจาน่าเชื่อถือ ที่จริงเมื่อก่อนการเรียนข้าก็ไม่ได้แย่ ก็แค่ทบทวน
<laughs> กู้จิ่วซือ ขอบคุณท่านมาก
หลิวอี้หรู เรามา พนันกันไหม
พนันอะไรอ่ะ
ก็พนันว่าเจ้าต้องได้เป็นเถ้าแก่หลิวหาเงินได้ล้านตำลึงส่วนข้าก็สอบผ่านได้เป็นเจี้ยหยวน
เป็นเจี้ยหยวนเหรอ
ทำไมไม่เชื่อ
อืมเชื่อ ที่จริงข้าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็พนันสิ ดูซิว่าเจ้าหาเงินล้านได้ก่อนหรือข้าจะสอบเจี้ยหยวนได้ก่อน
พนันก็ได้
นี่ อย่างนี้นะใครถึงเป้าหมายได้ก่อนคนนั้นถึงจะมีสิทธิเสนอเรื่องหย่าได้ว่ายังไง แต่ การพนันก็ต้องมีเงินเดิมพันสิ
ตกลง ข้าต้องหาเงินล้านได้โดยเร็ว
ก็ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆหาเธอค่อยๆหา
กู้จิ่วซือท่านอย่าดูถูกข้านะ
ข้ากล้าดูถูกเจ้าที่ไหนกันเล่าทั้งเมืองหยางโจวใครบ้างไม่รู้ว่าข้ากู้จิ่วซือไม่เกรงกลัวฟ้าดินแต่กลับกลัวหญิงกระบี่ยักษ์อย่างเจ้า นอกจากใช้กระบี่เป็นแล้วเจ้ายังร้องไห้ได้ด้วยตอนเจ้าร้องไห้ข้างี้ขนลุกซู่พอข้าได้ยินเสียงน้ำไหลก็นึกถึงตอนเจ้าน้ำตาไหลเอ่อคงไม่มีทางหายขาดแล้ว
ได้ ท่านต้องเป็นเจี้ยหยวนส่วนข้าก็หาเงินล้านตกลงกันแล้วนะมาตบมือสัญญากัน
ตกลงตบมือสัญญากัน